아니, 저 대학생 남자. 제가 반찬 가지가 이렇게 김치 줬다 가서.
ช่วงนี้น้ำขึ้นพอดีนะครับ
내가 몸이 이게 다 있다 사람들.
ปลากระบอกก็สิอยู่พูนนะครับ อยู่หม่อง
그리고 그걸 갖다
ทอที่มันปล่อยน้ำสลายนะครับ ปล่อยสลายทิ้งลงไปนะครับผม เบิ่งนะครับ เบิ่ง
나 저 쑥 뜯은다고 올라갈게 막 해줘야지. 이거 안 해갈게. 그래갖고 우리가 꼬랑나에 찜에 다 해가지고 좀 이따가 나도 해서 아그들 줬다 이렇게.
นี่ครับ สุดยอดเลยนะครับปลากระบอก
팍팍 쓰면 삶으면 안 되지.
아니 저 물때 애간장 끓여갖고 해야 돼.
그래야지 끓여야지.
끓여갖고 뜨거운 물 해야 돼.
연물하고.
연물 안 하고.
응.
그 설탕하고 저 식초하고.
응.
무엇이죠? 식초하고 설탕하고.
ได้ไหมแล้วครับผม
식초 넣지 마라. 식초 안 넣었어.
식초 해야 돼. 소금물하고 소금물하고.
간장 조금 하고.
응, 간장 조금 하고.
응, 끔하게 안 하고.
편하게도 삶아야 삶아도 그러면 못 삶아.
맞다, 조그만 놈 낚아서.
ใส่บ่ใหญ่ปานใดเอก ใส่บ่ใหญ่ปานใดเนาะตัวนี้เนาะ ได้ตัวใหญ่ไปแล้วก็ปล่อยทิ้งมือเอาน่ะ
조그만 놈 잡았다, 조그만 놈. <laughs> 왔다, 이렇게 조그만 놈 갈랬대.
ใส่กำลังพอดีนะครับผม นี่แหละครับ ใส่เบ็ดสามงามนี่แหละครับผม เกาะขึ้นมาเลยนะครับ
때려가지고 머리 때려. 됐다.
น้ำขึ้นเร็วเนาะ
이거
มาตกกันตอนไหนเอก เอก มาตกกันตอนไหนเนี่ย
ประมาณ6 โมงกว่าครับ
อ๋อ ยายอีโมเล่าให้มาตกให้เตี่ย โอ้
พอเป็นยัง
เออ <laughs> นี่แหละครับเซียนตีปลากระบอก มื่อนี้เพิ่นก็ได้มาหลายตัวแล้วนะครับผม โอ้ต้องลุยน้ำลงไปเลือกเติบตัวเนี่ย ผมนะครับท่วมบูดผมเนี่ยเกือบท่วมบูดเนาะอ่ะ ต้องลุยไป พุ่นละครับไปตีมอง บริเวณที่ปลากระบอก อายุพุ่นละครับผม บาทได้บาทนั่นนะครับพี่น้อง บาทได้บาทนั่นนะครับได้มาอีกแล้วนะครับ ได้มาอีกแล้วนะครับ มาแล้วครับมาแล้ว น้ำแตกพากๆมาแล้วครับผม มาแล้วครับมาแล้วโอ้ สุดยอดวะเอก
อะไรฮะ
ตัวนี้ไหม ใส่ไงใส่ไง มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว โอ้ใส่ โอเคเลยครับ
สวยครับ
ใส่สวย
ตัวใหญ่สองตัวแล้ว
아이 계속 해다야.
<laughs> โอ้
ต้นแรกสองตัวนี่มันเป็นตัวใหญ่ๆสุด
นี่ครับ
สวยงามเลย
자, 알아. 알아야. 응.
โอ้ใส่ กำโป้หุ่มหมดแล้วครับผม <laughs> นี่ครับ
또? 이거 크다.
그럼 아니지 갔어요.
응.
ตกมาแล้วก็ คั่วอยู่กับหนีเลยนะครับ
징하게.
ยายเถานะครับเปิ้นมาคั่วอยู่กับ
사기다.
เฮ็ดเป็นปลาแดดเดียวนะครับผม
빠질려나? 이게 나온다.
ปลาแดดเดียวโอ้มันจับมาหลายๆตัวแล้วครับผมมื้อนี้ ซึ่งว่าจะหมานอยู่นะครับ เพิ่นก็ ตัดหัวทิ่มด้วยนะครับผมคั่วอยู่ทะเลเลยนะครับ
인터넷 에서 다.
เป็นอาหารของนกต่อไปนะครับ
인터넷 에 서
โอ้ เบิ่งอีกจักรอบครับผมโอ้
또 도망가, 또 도망가.
โอ้เคาะบ่ตายแล้ว เอา
가자.
ใส่ไงครับโอ้ ปุ่นนะ
이제 잠자고 있다. <laughs> 이렇게 잠자고 있어. 띠띠는 이렇게 잠자고 있 어.
금방 북 업인구만. 응? 금방 북업이래.
그래야지, 이거 중에.
มาอีกแล้วครับนุ่มเอก
좀 조그만한 돈 아깝다. 잠깐만, 새끼. 자, 이렇게 돌아살려줘본다. 너무 띠끄만. 그래, 너무 띠끄.
เดี๋ยวผมเสียพี่น้องเบิ่งพูนนะครับ เรือข้ามฟากเลยครับผมนี่เห็นไหมครับ เรือข้ามฟากนะครับเรือที่ว่า เขามาเกาะนี่นะครับผมนี่ นะครับเรือลำบักใหญ่เลยนะครับผมขนรถ ขนสินค้าทุกอย่างนะครับผมเขามาบนเกาะนี่นะครับ เวลานั้นก็แล่นออกไปพูนนะครับประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับไปถึงฝั่งนะครับ
아까 거의
ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับไปหอดฝั่ง ปุ่นแล้วครับผมทั้ง เขาเอิ้นฝั่งเนาะ เอิ้นฝั่งหมู่นี้เป็นเกาะนะครับผม
그전에는 막 뺑뺑 들러 공부를 대서부터 이리 싸 얼마나 걸렸네. 그래 그래 없면에 그 연행이 되면에
เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับพี่น้อง
많이 가져갔다.
ว่าสิได้ หลายตัวบ่นะครับ
그러면서 많이 전화하면 가지고
ดึกลงบาทใดได้บาทนั่นนะครับผม
한 마리 많이 잡아주면 숭에 밥에다 사대놓고 한낙서 썰어 먹는다고 그러고 있어요.
รุ่นหนุ่มเอก
아니
รุ่นหนุ่มเอกไปนำกันครับ
그렇게 어느 경우에 뭐냐 그래서 그렇게 좀 한다고 그러게.
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วโอ้ยนะครับมาแล้ว
홀딱 뛰어.
มาแล้วครับผม ตัวที่ได้เราเอกเนี่ย ตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ต้องถามอีโม่นะ
โอ้หมานแท้ๆว่ามื้อนี้เนาะมาอีกแล้วครับผมมาอีกแล้ว เดี๋ยว
ใส่งามๆเลย
ใส่งามๆครับผมนี่โอ้
그래,
นี่นะครับ
이리
มาตกให้ ผู้เฒ่านะครับผม นี่นะครับผู้เฒ่า <laughs> ได้อีกแล้วครับผม ผู้คั่วกับคั่วเนาะไม่ใหญ่คั่ว เฮ็ดเนี่ยแดดเดียว นี่แหละครับ บริเวณข้างบนนี่นะครับเป็นโรงงานนะครับผมเป็นโรงงานสลายนะครับ โรงงานผลิตสลายอบแห้งนะครับ ก็ปล่อยพวก เศษสลาย อีหยังนะครับไหลลงมานะครับไหลลงมาพวกน้ำสลายอหยังนี่นะครับไหลลงมา ปลากระบอกนะครับกะสิขึ้นมากินนะครับผม
야오라? 야온다는 거 사실이야 또 가겠지.
โอ้ ยายเราคือเอาไปหลายตัวทั้งมือนี่ปกติสิบ่ เอาหลายปานนี้นะครับหลายตัว2 3 4 5 6ตัวแล้วนะครับผม ลุ้นกันไปยาวๆครับผม
เบ็ดรุดนะ
เอาเบ็ดรุดแล้ว ได้เอาเบ็ดมาเพื่อบ่ล่ะ
ถือมาเพื่ออยู่เหลืออันเดียว
โอ้
อีกอันนึงให้พี่สมคิดไปเด้แพ็คนึงอ่ะ
โอ้ให้สมคิดไปบ่
ครับ แกว่าแกเอาไปตึกนั่นหรอ
เบ็ดขาด โอ้เบ็ดขาดซ้ำครับ
มุดน้ำเต็มบูดไม้เลย
เบ็ดขาด เป็นยังไงครับมื้อนี้
มือนี้ชิวๆครับวันนี้ชิวๆครับ
หนุ่มเอก
ไออีโม่
ลงทุนคักขนาดครับมื้อนี้ลุยน้ำ
เปียกเลยครับลุยน้ำ
เฮ็ดให้อีโม่เนาะเฮ็ดให้หน้าเรา คนเกาหลีนะครับเพิ่นให้มาตีให้นะครับมื้อนี้หนุ่มเอกจัดให้เลย จัดให้สมใจเลยเนาะ
ลุยเต็มที่นะครับ
ลุยเต็มที่ เราก็เป็นแม่บ้านเนาะ
ครับ
เป็นแม่บ้านอยู่โรงงานนี่แหละครับผม เป็นผู้เฮ็ดกับเขาวน้ำเป็นแม่บ้านน้ำนะครับเฮ็ดกับเขาว กับน้ำสู้กินนะครับ เดี๋ยวครับมาเบิ่ง หนุ่มเอกนะครับ วิธีมัดนะครับมัดจังไดนะครับ
จักมัดถูกบ่ถูกเด้พี่กิต
บ่รู้ว่าเขามัดจังไดมัดจังซี่นะ
아주 핸드폰에 다 나비
ใส่เบ็ดสามงามนี่แหละครับผม
그
เพราะว่าเขาบ่ได้ใส่เงี้ยเนาะ
있게 다
ดึกลงไปมอง
핸드폰에 다
กลางปลากระบอก ฝูงปลากระบอกแล้วก็ดึง
그만 해 내가 다 해다가 다 돼갈게 또 할란다.
กระชาก นะครับดึงกระชากกัน ผ่านเจ็ดไปแล้วครับถือว่าติดแล้วนะครับ
아까 아무거 제가 저렇게
นี่แหละครับวิธีการ เบ็ดไอเข็มอันนั้นไอ
เบ็ดเก่าแล้วครับ
เบ็ดเก่านะ
근데 그놈 아까
เบิ่งเลยเบี้ยวแล้วพี่กิต
할 때
จะติดบ่เนาะ สู้ต่อครับอีกยกหนึ่ง
ลุยต่อครับผมเบิ่งกันไปยาวๆนะครับผม ลุ้นน้ำกันไปเรื่อยๆครับผม
그런데 있었네. 바람도 많이 분다고 하더라.
เบิ่งบรรยากาศไปน้ำกันพร้อมนะครับบรรยากาศมื้อนี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับเนาะ ลมบ่แห้งปานใด เดี๋ยวผมเสียเบิ้ง บรรยากาศทั้งนี้น้ำนะครับ ไฟกำลังเปิดนะครับผม ไฟกำลังเปิด ตอนนี้ก็ทุ่มนึงนะครับผม ทุ่มนึงแล้วนะครับ มาลุ้นนำกันครับพี่น้อง หลุดมาพี่เลยครับผม เบ็ดน่าจะตู้ละมั้งเอก เบ็ดเก่าครับใส่เบ็ดเก่า เบ็ดที่เคยตกมาแล้วนะครับเอามาใส่ใหม่อีก กาดกับ คำเร็วแท้ๆครับ เบ็ดเก่าก็สิประมาณนี้นะครับผม ดึกเข้าไปหมองกลางฝูงปลาเลยนะครับ แล้วก็กระชากนะครับผม เอาเบ็ดเก่า อาจสิตู้แล้วนะครับผมมาสิตู้แล้ว บ่เข้านะครับ บ่เข้าอัน เนื้อปลาเลยแล้วขันเบ็ดเก่าเนี่ยนะครับ เบิ่งรุ่นไปนำกันไปยาวๆครับพี่น้อง เอา ติดแท้ระบาดนะครับวันนี้ติดแล้วติดแล้วครับผมติดแล้ว ติดแล้วครับติดแล้ว เป็ดกงคงนงแล้วครับผม มาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว โอ้ โอ้
โคตรอ้วน บ่ปานใด
ฮะ
โอ้เกาะพุ่งสิขาดละ
โอ้ตัวใหญ่เติบตัวเนี่ยเนาะ อ้วนครับปลาเริ่มอ้วนแล้วนะครับ
สิรุดแล้วตายละตายละ ตอนสุดท้ายอีโม่เนี่ย
มาแล้วครับผมมาแล้ว
บอกแกเบ็ดเม็ดเลย เบ็ดนี่ว่าจังได
ฮะ
เบ็ด
เบ็ดดิ วางได้คือภาษาเกาหลี โอ้มันห่างเบิดแล้วตัวนี้อีก
อ่า
잡았다 잡아.
บัด
잡았다 잡아. 그만해라. 그만해.
พี่โม่
เราว่าเศร้าเฮ็ดละเศร้าเฮ็ด
이제 내려가자 네.
โอเค
เบ็ดไอเบ็ด
ออฟโซ
เบ็ดไอเบ็ดหักแล้วย้ายเบ็ดหัก เบ็ดออฟโซ่แล้วครับเบ็ดออฟโซ่แล้ว
자자자.
นี่แหละครับผม นะครับ 3-4 ตัวกับ โอเคแล้วเนาะ
얼른 가. 화살을 비다 이제 화살 비다 나지.
เอา
자자자 이제.
<laughs> ยายเราก็นั่งเลย
잡았어? 잡아.
คั่วจนเมื่อยนะครับ
นี่คั่วจนเมื่อย <laughs> ขยันแท้ๆ
이거 잘 삐드래, 잘 삐드래.
นี่ครับผมมาเบิ่งมันก็คั่วนี่แหละครับผม
짱가 비들비들한데 니비까? 응? 짱가. 자, 그냥 힘들어.
นี่แหละครับผมมื้อนี้กะ ได้หลายตัวนะครับผมหนุ่มเอกมาจัดให้ ย่าย
왔다, 그죠? 많이 낚았다.
เกือบ10 ตัวนะครับผม
잡아. 많이 낚았어. 엄마 나 진짜 담아줘?
เอา
โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ
เอาขึ้นไปเลยบ่ให้เราอยู่นี่สิ
แกเหลือครัวจากตัวสุดท้ายเลย
ตัวสุดท้ายแล้ว นี่แหละครับผม
แกอยู่กับหมูแกอยู่
เรามีหมูอยู่ โอ้ได้หลายตัวหนุ่มเอกจัดให้หลายตัวอยู่ต้นนี่
หลายอยู่ครับ
นะครับ
이런 실 거야.
แพร่ออกแล้วว่ามันตัวนี้น้อยนะครับ เนาะปลากระบอก
아, 이런 속이야. 몇 마리야?
ขาวเนาะพี่กิ๊ดครัวน้ำล้างน้ำนี่
오케이.
เนาะ
ขาว
ต้องมาล้างน้ำทะเลเนาะ
ครับขาวเนียนเลยโมกิน
ได้กะละมังหนึ่งครับผมแป๊บเดียว ใส่เวลาบ่โดนเนาะ
เปียกครับมือนี่ลงทุนให้อีโมเลย
มื้อนี้จัดให้
가자, 가자.
<laughs> มานา อีโบมานา
응?
มานี่ชัมโบ โย
응, 많이 잡았어.
มานี่ชัมโบโย
어디서 왔어? 어디서?
예?
어디서 왔냐고? 인도네시아?
아니요. 태국 사람요.
아, 태국.
예, 태국 사람.
아, 나 인도네시아에서 온줄 알고.
아니,
내가 거기 가봤을게.
인도네시아 아니요.
응.
태국 사람요.
태국 사람들.
예, 예.
거기는 안 가보고. <laughs>
เบิ่งบรรยากาศไปน้ำกันครับพี่น้อง เอา มื้อนี้กะ แค่นี้ก่อนนะครับผม เอาไว้
ตามกันใหม่
งวดหน้า
EP หน้าครับ
นะครับ เอาไว้งวดหน้าเนาะ นี่แหละครับ พระเอกของเรานะครับ ที่มาจัดตลอดนะครับผม
ครับ
ฝีมือการตีระแวงนี่ไม่ธรรมดานะครับ
ชัวร์ เออ
เอาโอเคนะครับผมเอาไว้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ครับผม
어서 하던 대로 더 하던 대로.